ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแชร์แนวทางเรื่องของการค้นหาแล้วก็การเลือกซื้อโซลาร์เซลล์มือสองของผมนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปแล้วก็ลงคลิปเกี่ยวกับที่ผมไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์มือสองที่จังหวัดอุดรนะครับ มาทั้งหมด 20 แผ่น ในรอบนั้นก็ซื้อมาในราคาแผ่นละ 600 บาท แล้วก็ลงคลิปไปนะครับ ก็มี เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ มีคำถามมา จำนวนเยอะเลยนะครับ ทั้งถามเรื่องของแหล่งที่มาที่ซื้อของเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ต้องการที่จะซื้อต่อหรือขายต่อจากผมเองนะครับ ซึ่ง ผมต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้ทำขายในเชิงพาณิชย์นะครับ ผมก็แค่ซื้อมาแล้วก็ถ้ามันเหลือจากการใช้ของผมเองเนี่ยผมก็แบ่งปัน ให้กับญาติพี่น้องบริเวณรอบคุ้มบ้านหรือบริเวณหมู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็จากคำถามหรือความต้องการหลายๆคนที่คอมเมนต์หรือถามมาใต้คลิปนะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกหรือเข้าใจได้ว่า ยังมีคนจำนวนเยอะนะครับที่ต้องการเข้าถึงเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือการใช้พลังงานทดแทนเพื่อลดหรือประหยัดต้นทุนในการ ทำเกษตรหรือประกอบกิจการอย่างอื่นเองก็ดีนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่า ท่านใดที่มีโซลาร์เซลล์มือสองนะครับจะเป็นเจ้าของโซลาร์ฟาร์มเองก็ดีนะครับ หรือ ที่เคยใช้โซลาร์เซลล์เองก็ดีต้องการปลดระวางนะครับแล้วก็มีแผ่นโซลาร์เซลล์เหลือนะครับ ต้องการที่จะขายแล้วก็แบ่งปันให้กับเกษตรกรเพื่อช่วยในการลดต้นทุนนะครับ ก็สามารถที่จะ แจ้งหรือส่งต่อมาทางช่องนะครับ ก็ผมยินดีที่จะ เป็นคนกลางหรือช่วยเหลือเรื่องของเกษตรกรนะครับ เพราะว่า ผมเองก็มีบ้านอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดพิจิตรนะครับอยู่2จุดนะครับ ก็สามารถที่จะ เอาไปซื้อมาถ้าเกิดมีทุนครับก็ไปซื้อมาแล้วก็เอา มาวางขายที่ ชัยภูมิเพื่อ ทำเรื่องของขายในราคาแบ่งปันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขายเก็งกำไรแต่ว่าอาจจะมีบ้างเรื่องของการ บวกเพิ่มเรื่องของค่าน้ำมันนะเพราะว่าแน่นอนครับมันจำเป็นต้องกินต้องใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีนะครับก็แจ้งมายินดีที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็ แบ่งปัน เกษตรกรขายให้ในราคาที่ไม่แพงในราคาต้นทุนนะครับ อันนี้ก็ แจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์เรื่องของแนวทางการเลือกซื้อโซลาร์เซลล์มือสองของผมนะครับว่า ทั้งหมดแล้วก็จุดเริ่มต้นของผมเนี่ย เริ่มต้นมายังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรื่องของโซลาร์เซลล์มือสองนะครับผมมีจุดเริ่มต้นคือ1นะครับ ด้วยแนวทางผมเองเนี่ยผมกำลังเตรียมเรื่องของการทำเกษตรนะครับหลังเกษียณนะครับ ทั้งที่จังหวัดพิจิตรเองก็ดีจังหวัดชัยภูมิเองก็ดีเนี่ยผมได้ทำการขุดบ่อเตรียมบ่อเตรียมพื้นที่นะครับสำหรับทำเกษตรนะครับ แล้วก็ เนื้อที่ในการทำเกษตรของผมเนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งนะครับ ดังนั้น ผมต้องการที่จะใช้น้ำเพื่อ ปลูกต้นไม้หรือปลูกผักไว้บริเวณรอบขอบบ่อหรือรอบบ้านนะครับ เพื่อเตรียม ทำเกษตรหลังเกษียณนะครับ ก็จะเป็นต้องใช้ น้ำดังนั้นผมก็เลยมองหาเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ ก็ถ้าเกิดตัวเองจะซื้อ โซลาร์เซลล์ที่เป็นมือหนึ่งนะครับ มันก็ลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกซื้อมือสองเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ดูแลเองด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือกซื้อโซลาร์เซลล์มือสองนะครับ ดังนั้นครับจุดเริ่มต้นผมก็คือมองหาโซลาร์เซลล์มือสองนะครับ แล้วก็เข้าไปร่วมเข้ากลุ่มกับกลุ่ม Facebook นะครับ หลายๆกลุ่มที่มีการคุยกันลึกหรือซื้อขายโซลาร์เซลล์มือสองนะครับก็เข้าไปร่วมกลุ่มนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็มี พี่ที่เป็นโรงงาน SME นะครับเขาก็ มีลงขายแผ่นมือสองซึ่งราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ ซ.หงษสกุล รังสิตปทุมธานีนะครับ ก็ ลงขายรอบนั้นเนี่ยขายแผ่นละ900 บาทนะครับ เป็น230 วัตต์นะครับ ผมเห็นแล้วก็ผมก็ติดต่อ ไปเพื่อจะขอซื้อนะครับ แต่ว่าคนขายก็มีเงื่อนไขว่า ซื้อได้แต่ห้ามเอาไปขายต่อนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเพราะผมเอาไปซื้อไปใช้งานเองนะครับ ผมก็วิ่งไปที่ รังสิตปทุมธานีนะครับ จากที่อยู่นี่ก็ประมาณ 90 กิโลนะครับ วิ่งไปซื้อ รอบนั้นผมซื้อมาในราคาแผ่นละ 900 บาท ผมซื้อมารอบแรก 3 แผ่นนะครับ เพื่อเอาไปทดลองใช้งานนะครับ ผมก็เอาไปที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ทดลองใช้นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับ ผมก็เลยสนใจแล้วก็อยากได้เพิ่มนะครับ แล้วก็ผมก็ติดต่อซื้ออีกรอบ2นะครับ เพราะว่า ต้องการใช้เพิ่มนะครับ ผมก็ติดต่อไปที่เจ้าของคนเดิมนะครับที่ SME ที่เดิมนะครับ ก็ขอซื้อเพิ่มอีก 5 แผ่นนะครับ ก็รอบนั้น ซื้อมาในราคาแผ่นละ900 บาทอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอซื้อมาได้อีก 5 แผ่นนะครับ ก็ไปติดบริเวณรอบขอบบ่อนะครับ แต่ก็ยังไม่พอนะผมก็เลยมองหาไปเรื่อยๆนะครับ มองหาโดยหลักๆเนี่ยจะใช้ Facebook ในการมองหานะครับ แล้วก็มี พี่ที่เขาขายอยู่ที่ธัญบุรีคลอง4นะครับ ก็เป็นแผ่น 250 วัตต์นะครับ ทั้งหมด 6 แผ่นนะครับ รอบนั้น ที่ธัญบุรีเนี่ยมันจะเป็นบ้านจัดสรรแต่ว่าเขาเอาแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ย ไปทำเป็น on grid นะครับ เพื่อประหยัดไฟฟ้านะครับ แล้วก็ แผงที่ไปทำ on grid มันให้ไฟไม่เยอะนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนโละออกเขาก็เลย ลงขายนะผมก็วิ่งไปซื้อที่ ธัญบุรีคลอง4ระยะทางก็น่าจะประมาณ 70-80 โลได้นะครับ ก็วิ่งไปซื้อนะครับ ก็ได้ ซื้อมา 6 แผ่นในราคาแผ่นละ 1,250 บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ6 แผ่นเนี่ยผมก็ไปแบ่ง ต่อสูบน้ำที่ข้างคลองสูบเข้าบ่อเนี่ย4 แผ่นแล้วก็เหลืออีก2 แผ่นเอาไปสูบเข้านานะครับ อันนี้ก็ เป็นรอบที่ 3 ที่ผมไปซื้อนะครับ รอบที่ 4 นะครับก็ มีลงขายอีกนะครับ จาก Facebook เหมือนเดิมนะครับ ที่ลำลูกกาคลอง2ครับ อันนี้ก็ขาย แผ่น 250 บาทมือ2ครับ ในราคาแผ่นละ 900 บาท แต่ว่าไปถึงที่ร้านเนี่ยขอต่อได้ 100 บาทก็เหลือแผ่นละ 800 บาทครับ แต่ว่ามันมีตำหนิเรื่องของรอยไหม้นะครับ ผมซื้อมาทั้งหมด 3 แผ่นครับ แล้วก็ เอามาแบ่งให้ข้างบ้านนะ เพราะว่าข้างบ้านเขาต้องการที่จะอยากเรียนรู้ศึกษาโซลาร์เซลล์ผมก็แบ่งให้แผ่นหนึ่งนะผมก็เก็บไว้ใช้ 2 แผ่นนะครับ ซึ่ง 2 แผ่นนั้นตอนนี้ผมก็เอาไปใช้ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ สูบน้ำ ดันสปริงเกอร์รดผักให้แม่นะครับ ของลำลูกกาคลอง2ที่ผมซื้อมาเนี่ย จริงๆมีหน้าร้านนะครับ แต่ว่าหน้าร้านเขาจะขายเป็นพวกอุปกรณ์โซลาร์เซลล์หรือแผ่นโซลาร์เซลล์ทางมือหนึ่งนะครับ นานๆทีถึงจะมีมือสองมาสักทีนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็มีแค่รอบนั้นรอบเดียวนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีแผ่นมือสองมาอีกเลยนะครับ แล้วก็ การใช้งานของผมเนี่ยก็ยังไม่พอนะผมก็เลยโทรไปถามนะครับ เจ้าของ SME ที่เดิมนะครับ จุดเดิมนะครับ ว่าจะมีแผ่นอยู่ไหมก็ ที่ ซอยหงสกุลรังสิตเนี่ยก็ยังเขาบอกว่าพอมีให้ได้อยู่ ผมก็เลยขอซื้อเพิ่มอีก 10 แผ่นนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยทางเจ้าของ SME เองเขาขายอยู่ที่แผ่นละ800 บาทนะครับผมก็วิ่งไปซื้อ 10 แผ่น แล้วก็ เอาไปติดที่ สูบน้ำเข้านานะครับ ทั้ง 2 จุดนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ลงคลิปเหมือนกันครับ 10 แผ่นนี้ว่าวิธีการเลือกซื้อไม่ให้โดนหลอกทำยังไงแล้วก็มีคลิปดูนะครับ ก็ลองไปย้อนคลิป ดูว่า ผมมีการนำเสนอยังไงนะครับ และหลังจากนั้นสักพักนะครับ ก็มี ลงขายใน Facebook เหมือนกันนะครับ เป็นแผ่น 80 วัตต์นะครับ ทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ ผมวิ่งไปซื้อจากที่อยู่ ที่บางปะกงฉะเชิงเทราไปที่พนมสารคามประมาณ 60 กิโลนะครับ ก็ไปซื้อ ทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ รวมเงินทั้งหมด 1,000 บาท ตกแผ่นละ 300 บาทสำหรับแผ่น 80 วัตต์นะครับ ก็ซื้อมาเพื่อ คาดว่าจะเอามาใช้หรือเป็นไฟสำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่ที่ใช้บริเวณรอบๆขอบบ่อหรือให้แสงสว่างนะครับ ชุดนี้ ที่ตั้งใจไว้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับก็เก็บไว้อยู่นะครับ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็มี แถวบางบ่อสมุทรปราการนะครับ มีลงขายใน Facebook นะครับ เปิดเจอนะครับ อันนี้เป็นแผ่น 340 วัตต์เข้าขาย2แผ่นนะครับ แผ่นละ 1,500 บาท อันนี้ผมก็วิ่งติดต่อแล้วก็วิ่งไปซื้อนะครับ ก็ได้มา เอาไปใช้เป็น ทดสอบ on grid ที่ข้างบ้านนะครับ2แผ่นนะครับ แล้วก็มีขายอีกแผ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นแผ่น 340 วัตต์ แต่ว่าเป็นแผงที่มีรอยผ่านะครับ เขาผ่าแผงเพื่อให้ได้ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งผมก็ ขอซื้อต่อเขาซึ่งเขาขายในราคา 1,000 บาทนะผมก็เอามาต่อแล้วก็ มาเชื่อม busbar ใหม่ก็ใช้ได้ไป 24 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้มาในราคา 1,000 บาท อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมก็ลงคลิปที่ผมไปซื้อที่ ซอยหงสกุลรังสิตนะก็มีน้องที่ดูคลิปผมแล้วก็ทักมานะว่ามีแผ่นอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ มีหลายแผ่นเลยประมาณ 300-400 แผ่นนะครับช่วงที่แจ้งเดือน พฤศจิกายนนะครับ ก็ ผมได้ทักแล้วก็คุยกับน้องแล้วก็บอกว่าจองขอซื้อไว้หน่อยสัก 30 แผ่นนะครับ น้องก็ จองไว้ให้นะครับ ที่อุดรนะแต่ว่าผมยังไปช่วงเดือนพฤศจิกายนไม่ได้เพราะว่า ยังติดธุระยังทำงานอยู่ก็เลยวางแผนว่าจะไปที่จังหวัดอุดรในช่วงปีใหม่นะครับ ก็ ตกลงวิ่งไปซื้อนะครับ ก็น้องก็เหลือไว้ให้ 20 แผ่นนะครับ จาก 300 ที่น้องมีนะครับ มีในมือแล้วก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่รอผมไปเอานะครับ แล้วก็ผมไปเอาเนี่ยก็เป็นเหลือ 20 แผ่นสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น รอบที่ผ่านมารอบสุดท้ายที่ผมซื้อโซลาร์เซลล์มือ2มานะครับ ก็รวมๆทั้งหมดนะครับในการ ซื้อโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งหมดผมมีอยู่ทั้งหมด 52 แผ่นครับ ซึ่งก็ไม่น้อยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เองนะครับ แล้วก็มีขายแบ่งปัน ไปติดให้กับลุงให้กับน้าข้างบ้านบ้างครับ ใน ชุดราคาประหยัดนะครับ ซึ่งทำไปบางทีก็ขาดทุนไปนะครับก็เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรช่วยเหลือพี่ป้าน้าอานะครับ บริเวณรอบบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น แนวทางการค้นหาแล้วก็เลือกซื้อโซลาร์เซลล์ของผมเอง ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะผมก็จะติดตามในกลุ่มของ Facebook แล้วก็มีขายในกลุ่มของ Facebook เอง หรือไม่ก็เป็นหน้าเพจที่เป็นเพจที่เขาซื้อขายกันนะครับ ก็ โดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากตรงนั้น แล้วก็มีที่อุดรที่ทางน้องเขามีแผงแล้วก็ ดู YouTube เจอช่องผมแล้วก็เขาก็ทักมาเสนอขายให้ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับสรุปนะครับแผงโซลาร์เซลล์มือสองเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจต้องการซื้อนะครับ ก็ ต้องติดตามแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า ถ้าจะซื้อแล้วเอาเลยที่มีหน้าร้านขายเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีราคาที่ถูกนะครับ เพราะว่าทางคนที่เขา เป็นพ่อค้าคนกลางซื้อมาขายเองเนี่ยเขาก็จะขายในราคาที่ ค่อนข้างที่ยังสูงอยู่นะครับ ซึ่ง ของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เจตนาที่จะ ซื้อมาแล้วก็ขายต่อหรือขายแข่งนะครับ แต่ว่าผม มีเจตนาที่จะช่วยเหลือเรื่องของเกษตรกรนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ยังมีความต้องการยังมีความอยากได้อยากเข้าถึงเรื่องของพลังงานทดแทนเพื่อลดต้นทุนนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกทีนึงนะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ มีโซลาร์เซลล์มือสอง ใช้งานแล้วก็ต้องการปลดระวาง แล้วก็มีเจตนาหรือน้ำใจแบ่งปันให้กับเกษตรกรนะครับ แจ้งมาที่ช่อง แล้วก็ผมก็จะเป็นคนประสานงานให้นะครับ ถ้าเกิดมีก็ แจ้งมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเพียงพอเท่านี้นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอ.ตรี-ทำเกษตร สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ